คำเตือน คลิปนี้ไม่ใช่รหัสของผม แต่เป็นรหัสของแอดมิน แล้วก็คลิปนี้มีคำหยาบคายกับเสียงดังนิดหน่อยเพราะแบบคลิปจะไม่ตาม เออ เอ๊ะ เสียงจะไม่ตามคลิปนะ เสียงคลิปจะไปก่อนตะ อธิบายสิ่งใหม่ๆใน map Forsaken อันที่อันแรกตัว Two Time มีการอัปเดตแล้ว ตัวแรกเลย Two Time ซึ่ง skill ที่หนึ่งเอาดาบฟันไปด้านหน้า สร้าง damage เออเท่าไหร่ผมลืม น่าจะยี่สิบ skill สองย่องล่องหนสามล่องหนประมาณเป็นเวลาสามสิบสามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลากี่เป็นเวลาไม่จำกัดวิ ถ้าเรากด skill หนึ่งเราจะหยุดหายตัว ซึ่ง cooldown ก็ เรายิ่งย่อง cooldown ยิ่งเยอะ ย่องรอบหนึ่งจะ cooldown ห้าวิ แล้วก็ แล้วก็ skill สามโอเค ถ้าเรากดไปแล้ว คือเออมันจะอะไรนะ มันจะมีเทพสาวรีที่เป็นตัวตรงตัว Two Time ขึ้นมา แล้วก็ถ้าเราตายเราจะไปเกิดตรงเทพสาวรีตรงนั้นแหละ มันจะเรียกว่าอะไรอะกูไม่รู้อะเออจุดเกิดแล้วกันออธิบายนั้นมีชื่อว่า
ตัวต่อไป
โนริอันแรกตีสร้าง damage ยี่สิบ ยี่สิบหรือว่าสามสิบวะ เดี๋ยวดูก่อน โอเคสามสิบ skill ที่สองจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ แล้วก็โจมตีผู้เล่นสร้าง damage สี่สิบถึงห้าสิบ ถ้ายิ่งอยู่ใกล้จะสร้าง damage ห้าสิบอยู่ใกล้จะสี่สิบหรือว่าอยู่ใกล้สี่สิบอยู่ไกลห้าสิบวะหวังว่าผมจะอ่านถูกแล้วกัน skill ที่ห้าโนริจะทำมือออกมาแล้วก็จะทุบตรงมือที่ให้เขา โอเค เดี๋ยวคุณไปดู โอ้แล้วก็ลืมไป skill สามเป็นการวางกับดักระเบิดนะโคตรเจ๋ง skill ที่สี่เออจะเป็นการทำแบบนี้ แล้วก็ผู้เล่นจะติดสถานะมึนงง ซึ่งมึนงงอันนั้น เอ้ย การอะไรนะ ซึ่งมันจะทำให้เขาได้ยินเสียงเดินของปีศาจหรือว่าของผู้เล่นหรือว่าบางอย่างนั่นแหละ ซึ่งก็ตามนั้นอธิบายตัวต่อไปเลยไอ้เหี้ยกูขี้เกียจ ตัวต่อมามีชื่อว่า Sonic อี เอ็กซ์ อี เนี่ย อันแรกตีปกติ อันที่สองจะบิน และอันที่สามจะว่าไปผู้เล่นแบบสุ่ม สุ่มเปล่าอ๋อ จะตามหันมั้ง ซึ่ง skill สองจะบินแบบบิน ถ้าโดนกำแพงจะหยุดเลยทันที แต่ถ้าโดนคนจะสร้าง damage ห้าสิบ ใช่ห้าสิบ การตีปกติ damage โคตรน้อยเลย คือมันต้องตีห้ารอบ ห้ารอบคือมันต้องตีเท่าไหร่เราดูก่อน ยี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ หก เจ็ดสิบ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ ต้องตี damage ทีละยี่สิบนะ ถือว่าโคตรเฟี้ยว โคตรตึง โคตรอันตรายเลย ว้าว แต่เอาจริงตัวนี้มันก็เล่นง่ายไม่แพ้ แล้วก็เจ็บโอเคเลยมีแค่เจ้าของ map เล่นได้เท่านั้น เพราะมันยังสร้างไม่เสร็จไง ถ้าคุณไม่เชื่อคนไปดู นี่ อย่า เฮ้ย โอ้เหี้ยตำโดนกระแพง เอ้ยไม่ใช่ดิโดนหนาม ไอ้เหี้ยมันน่าจะไม่คนสตัน เออมันน่าจะต้องย่องด้วยค่อยใช้ skill หนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันเป็นอะไรกับหนามวะเนี่ย ทำไมเวลาคนเล่นจอโดนมีน้อยมากเลยอะ ย่อง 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 ย่องย่อง สบายเหลือเกิน สบายเฮียจอโดนมาแล้ว Hi I J I can see one more my eyes
You are at fault. You are always
Up. Hi I J I can see you more getting my eyes see you more getting ชิบหายแล้วกูตายเลือดเหลือยี่สิบหกไอ้สิบหกเออ แต่ผมเคยมีเลือดสุดแต่ไม่ตายนะ นั่นจะเป็นบั๊กผม เจ้าของผมก็เลยไปแจ้งเจ้าของแมปเจ้าของแมปก็เลยแก้เสร็จเรียบร้อย แต่ถ้ามันยังไม่ คราวนี้ผมจะเล่นใน พี ซี นะ ถ้าทุกคนจำไม่ผิดก็เจ๋ง ไปเล่นโนรีกันทุกคน ผมไปอ่าน skill มาแล้ว โคตรเจ๋งเลย ว้าว ติดพื้น ตกแตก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 สวัสดี เชเลสกี้เชเลสกี้ เชเลสกี้เชเลสกาย อืมโอ้ยเจ แต่จริงเสียงเพลงโคตรมันเลย ตูม โอ้ ผมรู้สึกตัวมันดำเกินนะ ตัวชื่อ แต่มันจะไม่ค่อยดำขนาดนั้นหรอกผมปรับถ้าผมไม่ปรับเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ อืม ตายสักทีเหี้ย มันกับดักระเบิดก่อนนะ แต่ผมไม่อยากใช้ skill หนึ่ง พุ่งตรงเหมือนกูคิดเลยแต่พุ่งยากเหี้ย ไอเชี่ยนี่ ไอเชี่ย เหยียดเค หยุดกูบอกหยุดสักทีเหี้ย เชเลสกี้ตายสักที อืม เสียงเพลงโคตรมันเลยเอา แล้วมันบล็อกรัวๆเลยเฮ้ย ที่ผ่านมาตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ยากที่ได้ อะไรนักหนา โอ้ ไม่มีเสียงเพลงแล้วรู้สึกไม่มันเลย มันจะมีใครอยู่ไหมเนี่ยเอ้ยเจอคนละไอ้เหี้ย นี่นะแต่มันกูชอบพระจันทร์เมื่อกี้อ่ะ พระจันทร์กูก็นึกว่าพระจันทร์จากแบบเดดเร็วไอ้เหี้ยพระจันทร์ของหมาป้าได้ได้นะ เสียงเพลงคล้ายๆเออ เสียงตืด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 ไม่ใช่วันเอ็กวัน เลเวล เจ็ดสิบห้าและหนึ่งร้อยใช่ไหม ถ้าผมจะไม่ผิดไอ้ตืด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  โอเคกูหายไปไหนแล้วตัวนี้มันสูงนะโจมตีไกลด้วยใช้ได้ ตุ้ย อืมอืมไปเล่นตัวใหม่เถอะไปรีบจบตานี้ไอ้เหี้ยเอออืมอืมอืมเชื่อมาถึง Sonic อี เอ็กซ์ อี แล้วทุกคนเนี่ยมันเจ๋งมากๆ แต่มันยังไม่ได้เข้าเกมดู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 ตึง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 ทำไมในเกมกูมีภาพ โฟร์ เค จังวะพูดจริง ของทุกคนก็น่าจะ โฟร์ เค เหมือนกัน แต่ของกูมันก็ โฟร์ เค อ่ะกูเล่นใน พี ซี ในเวอร์ชันในเวอร์ชันเออเกมมันฝรั่งอ่ะใช้ใช้ใช้มันฝรั่งเป็นเชื้อเพลิง พี ซี เวอร์ชันมันฝรั่งเชื้อเพลิงจะเสียงเพลงเร้าใจเร้าใจเร้าใจมันจะมีใครกูจะชนะไหมเนี่ยเอาหุยฮีฮีตายสักทีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวนี้เก่งกว่าเก่งเก่งเก่งคนนี้เก่งไอ้สัตว์เอ้ยไม่มีปล่อยให้กูเล่นอืมเฉียบเฉียบถ้ากูใช้มุกเดิมตัวพี Sonic อี เอ็กซ์ อี นั่นคือเป็นตัวสั้นที่สุดในคลิปนี้นะเออเวลาตัดแบบฆ่าคนแล้วแล้วก็ตัดอีกตัดให้เป็นฆ่าคนอีกรอบหนึ่งกูโฟกัสแต่เกมเนี่ยแต่กูพูดพูดไปด้วยโฟกัสเกมไปด้วยโคตรดึงเออเฉียบเฉียบเจอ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 เย้